สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็พาท่านผู้ชมมาดูอีกปัญหาหนึ่งนะคะของการปลูกมะม่วง หรือว่าไม้ผลอื่นๆนะคะ ที่เราซื้อมาเอามาปลูกนะคะ ปลูกยังไงก็ไม่โตค่ะอย่างต้นนี้นะคะ เราเจอปัญหานี้นะคะ กันมาหลายคนค่ะว่าทำไมปลูกถึงไม่โตสักทีใส่ปุ๋ยดูแลก็แล้วให้น้ำก็แล้วนะคะทำไมไม่โตก็ น่าจะเกิดจากปัญหาหนึ่งค่ะของการปลูกเลยนะคะ คือเวลาเราซื้อต้นพันธุ์มาเนี่ย เราลืมทำอย่างหนึ่งค่ะทำให้ต้นเขาเนี่ยไม่โตนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าลืมทำอะไรค่ะ อันนี้นะคะตามจริงหน้านี้มะม่วงต้องออกใบอ่อนหรือว่าออกช่อนะคะ อย่างต้นนี้ค่ะก็ซื้อมาปลูกนะคะ พร้อมๆกันค่ะ แต่ต้นนี้เนี่ยออกใบอ่อนออกช่อนะคะ ให้ปุ๋ยอะไรไปก็งามค่ะ ทั้งที่นะคะฟอร์มเนี่ยไม่ได้สวยเท่าไหร่นะ แต่ว่าเขาก็งามตลอดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าครั้งเนี่ยเราลืมทำอะไรก่อนลงปลูกกันค่ะ
บาง
และนี่นะคะก็คือมะม่วงที่เราซื้อมาปลูกค่ะ เราก็เลือกที่แบบว่ามีกิ่งแตกเยอะๆแบบนี้นะคะเผื่อจะ ทำการ ต่อยอดค่ะ จะได้มีหลายๆต้นนะคะ หลายๆสายพันธุ์ในต้นเดียวกัน อันนี้ก็ได้ตั้ง 1 2 3 4 5 ค่ะ และถ้าเราไม่ได้ปลูกแบบนี้นะคะ สิ่งสำคัญเลยที่เราจะต้องทำก่อนที่เราจะเอามะม่วงไปลงปลูกนะคะ ไม่งั้นมะม่วงเราไม่โตนะ ก็คือนี่เลยค่ะ มาดูที่กกนะคะ อันนี้เราก็จะให้ดูที่กกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงหรือว่าต้นไม้อื่นนะคะ ส่วนมากเนี่ยเขาจะเป็นกิ่งทาบมาแบบนี้ก็จะมีพลาสติกนะคะห่ออยู่แบบนี้ นี่เห็นไหมพลาสติกที่เขาทำการต่อยอดหรือว่าทาบกิ่งมานะคะ ตัวนี้เนี่ยพลาสติกเนี่ยมันจะแน่นหนาอย่างมากเลย มันจะมีความเหนียวนะคะ ถ้าเราปลูกลงไปเลย แรกๆก็จะโตอยู่ค่ะ ก็จะแตกนะ แต่พอต้นเขาโตเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันไม่ยืดตามแล้วมันก็ไม่หายไปนะคะทำให้การลำเลียงอาหารขึ้นมาเนี่ย ทำได้ยากลำบากค่ะ แล้วต้นก็จะคอดนะคะ แล้วก็ไม่โตค่ะ เพราะฉะนั้น เราต้องทำการเอาออกด้วยค่ะ เมื่อได้มาแบบนี้นะคะ ก็ทำการกรีดเลยค่ะ กรีดพลาสติกออกนะคะ เอาออกไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวจะเป็นแผลนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ สร้างเนื้อเยื่อนะคะ มาห่อหายไปเองค่ะ แกะออกไปเลยนะคะ ถ้าไม่แกะเนี่ย มาแกะทีหลังเนี่ยไม่ได้แล้วนะ เราต้องแกะก่อนที่ เราจะทำการปลูกลงดินด้วยนะคะ เอาออกเลย ไม้ค้ำนะคะ ไม่ใช่แล้ว เอาไม้ค้ำออกเลย นี่ค่ะเอาออกเลยเอาออกให้หมดเลยนะคะเพราะตัวนี้เนี่ยเป็นพลาสติกที่มีความเหนียวมากๆเลยค่ะถึงต้นจะโตไปนะคะตัวนี้ก็ยังอยู่นะคะ นี่เอาออกให้หมดแบบนี้ ทีนี้เราก็สามารถเอาไปปลูกลงดินได้แล้วค่ะ และช่วงนี้นะคะถ้าเรายังไม่ทำการปลูกเราก็เอาไปวางแล้วก็รดน้ำบำรุงด้วยสูตรต่างๆที่เราเคยบอกไปเนี่ยสามารถเอามารดได้หมดเลยค่ะต้นนี้ที่ซื้อมานะคะแล้วก็ว่าจะทำการต่อยอดนะคะเพราะเขามีหลายกิ่งมากๆเลยค่ะแล้วก็ ค่อยเอาไปลงดินช่วงหน้าฝนนะคะ และนี่นะคะก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งค่ะอย่าลืมนะคะว่าถ้าเราได้ต้นไม้มาไม่ว่าจะเป็นมะม่วงหรือว่าขนุนนะคะเราก็เห็นเขาก็จะทำการทาบกิ่งมาแบบนี้นะคะเวลาท่านผู้ชมได้ต้นไม้มานะคะก็ลองสำรวจแล้วก็อย่าลืมเอาพลาสติกที่เขาทำการทาบกิ่งออกนะคะต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยจะได้โตเร็วๆค่ะสวัสดีค่ะ